ยี่สิบเอ็ด นิสัยของคนร่ำรวยและประสบความสำเร็จ ที่คุณสามารถเรียนรู้และนำไปปรับใช้ได้ทันที เพราะความมั่งคั่งและความสำเร็จ มักไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากนิสัยเล็กๆที่ทำอย่างสม่ำเสมอ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายชัดเจน คนรวยมักมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัด ทั้งระยะสั้นและระยะยาวและเขียนมันไว้เสมอ สอง ตื่นเช้า พวกเขาเริ่มวันใหม่เร็วเพื่อมีเวลาวางแผน คิดพัฒนาและลงมือทำก่อนคนอื่น สาม อ่านหนังสือทุกวัน ไม่ใช่เพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่เพื่อเรียนรู้พัฒนาตัวเอง และมองเห็นโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาอยู่เสมอ สี่ วางแผนการเงิน คนรวยรู้ว่าเงินเข้าออกจากไหน และลงทุนเงินอย่างมีเป้าหมาย ห้า พัฒนาตนเองเสมอ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆไม่หยุดนิ่ง ไม่พอใจกับสิ่งที่มีแต่ปรับปรุงให้ดีขึ้น หก โฟกัสกับสิ่งสำคัญ รู้ว่าควรทำอะไรก่อนหลัง เลือกใช้เวลาอย่างชาญฉลาด เพราะเวลาคือสิ่งที่ทุกคนมีเท่ากัน เจ็ด ไม่เสียเวลากับสิ่งไร้ค่า ลดการดูโซเชียลถ่ายมือถือ หรือเสพสื่อที่ไม่มีประโยชน์ แปด มีวินัยและความสม่ำเสมอ ทำสิ่งที่ควรทำแม้ไม่อยากทำ เพราะรู้ว่าผลลัพธ์ดีในระยะยาว เก้า ล้อมรอบตัวเองด้วยคนคิดบวก อยู่ใกล้คนที่ผลักดันคุณให้ดีขึ้น ไม่ใช่ดึงคุณลง เพื่อช่วยผลักดันคุณให้ดีขึ้นมาอีก สิบ คิดเชิงบวกและมีวิสัยทัศน์ เชื่อในความเป็นไปได้มองการไกล และไม่กลัวความล้มเหลว สิบเอ็ด กล้าตัดสินใจ คนสำเร็จไม่ลังเลนานพวกเขาวิเคราะห์ และกล้าลงมือแม้ยังไม่สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พวกเขาลงมือทำแม้ยังไม่มีความพร้อมใดๆ เลย สิบสอง ดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจ ออกกำลังกายนอนให้เพียงพอ และบริหารความเครียดที่มีให้หมดไป สิบสาม จดบันทึก ไม่ว่าจะเป็นไอเดียเป้าหมาย หรือบทเรียนจากความล้มเหลว เพราะหากคุณไม่จดจะทำให้คุณ อาจจะลืมมันได้ในสักวัน สิบสี่ คิดแบบเจ้าของไม่ใช่ลูกจ้าง มองหาโอกาสสร้างระบบและเข้าใจภาพใหญ่ ไม่ยึดติดเฉพาะหน้าที่ที่ต้องทำ แต่มองหาโอกาสรอบตัวใหม่ๆอยู่เสมอ สิบห้า ลงมือทำมากกว่าพูด ไม่ผัดวันประกันพรุ่งแต่เน้นการลงมือจริง และเริ่มทำตั้งแต่ยังไม่มีความพร้อมใดๆ เลย สิบหก ตั้งมาตรฐานให้ตัวเองสูง ไม่ทำงานแบบพอใช้ได้ แต่ทำแบบดีที่สุดเท่าที่ทำได้ เพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ สิบเจ็ด รู้จักใช้เงินเพื่อสร้างโอกาส ไม่กลัวการลงทุนเพื่อพัฒนาตัวเองหรือขยายธุรกิจ เพราะการลงทุนในตัวเองคือการลงทุน ที่คุ้มค่ามากที่สุดและจะไม่มีวันหายไปไหนได้ สิบแปด ล้มได้แต่ต้องลุกเร็ว เรียนรู้จากความผิดพลาดไม่จมอยู่กับมันนาน เพราะจะทำให้เราพลาดโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา สิบเก้า ให้ความสำคัญกับการสร้างเครือข่าย สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและจริงใจกับคนที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาศักยภาพตัวเองให้ดีขึ้น ยี่สิบ รู้ว่าเวลามีค่ามากกว่าเงิน บริหารเวลาอย่างคุ้มค่า เพราะเงินหาใหม่ได้แต่เวลาไม่ได้ เพราะทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันเท่ากัน ยี่สิบเอ็ด ให้ก่อนรับ คนรวยและประสบความสำเร็จหลายคน ให้คุณค่าแก่คนอื่นก่อน จึงได้รับผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่เสมอ